ไทยเล็บเจล
เรือตำเหลืองมาก
จริงเหรอโดนแดด
เออ โดนแดด
โดนแดดแอนก็ตัวบวมเหมือนกัน
โดนแดด
โดนแดด
เรียกมึงพึ่งแดดเมื่อกี้
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กลับมาเปิดกับคลิป Mali Buu นะคะวันนี้มีเพื่อนแบบมาเที่ยวกรุงเทพนะคะเพื่อนจะพาแบบมากินข้าวอีดอก
แวร์เดลีปะ
มึงมันหลงทางปะ
มึงกว่ามึงมาผิดทางอ่ะ
โอเค ยังไงบ้างลูก หลงเนาะหลงเนาะ
จอจอ
อย่างละหนึ่งไปเลย
จอจออยู่ไหนนะ
อันยอง
อันยอน
จอ
ป่ะ
จอมีแล้วเหรอ
เอาป้าเอาอะไรมาป้า
นี่ นี่ยกเลิกไม่ยุ่งหิว
สวัสดีพี่แหว โอ้ยหิวก่อน อันนี้ลูกสาวนะคะ
จอแหว สวัสดีค่ะ
นี่ก็ลูกสาวอีกคนค่ะ
อันยอง
อันยองยิ่งกว่า
ไปเอาบูตี้เหรอ
เออ
เก๋อยู่นะ
เรือตำเหลืองมาก
จริงเหรอโดนแดด
เออ โดนแดด
โดนแดดแอนก็ตัวบวมเหมือนกัน
โดนแดด
โดนแดด
เรียกมึงพึ่งแดดเมื่อกี้ถึงแดดอีดอก
แรงมาก
ได้ไหมอ่ะ
เธอของกินเยอะมาก เยอะมากเยอะแบบสุดๆนะคะข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ
อร่อยมาก
สปาเกตตี้
มึงลองกินมึงลองกินแกงกะหรี่
โอ้ย
มึงลองชิมแกงกะหรี่
ชิปาโร่
ใช่ค่ะอาหารอร่อยมาก
นี่แม่เกียวเกียว
จึงเอาละ
โอ้
อืม เธอคือบะหมี่เกี๊ยวคือแบบ นี่เดี๋ยวซดน้ำซุปก่อน
อ๋อ
ตามด้วยเกี๊ยวนะคะเกี๊ยวนะคะ แบบสับ เห็นเพื่อนกินคำหนึ่ง
ขยับปากได้แบบ คุณแม่ขอร้อง คุณแม่ขอร้อง คุณแม่ขอร้องแบบ เออแบบถูกต้อง
แม่มันจุยส์มากแบบอีฟมารวยอ่ะ ทุกคนคือแบบแกงกะหรี่กุ้งแบบน่าอีทมากนี่เพื่อนจบแบบไม่ไหวเพื่อนแบบทนความหิวไม่ไหวแล้วนะคะ นี่แบบต้องตักเต็มปากเต็มคำแบบนี้
แบบโซย
อ๋อ
โซยหนึ่ง
มันซุยสั
พี่สาว
มันฉ่ำอ่ะแม่
อ่ะ เอแคร์
เวอร์เวอร์ เวอร์
เอแคร์มาก
ความแบบน้ำซอสความน้ำอะไรอะแบบ มันหอมอ่ะ เนาะ
ถูกต้องแน่ อ๋ออย่า
เดาไม่กินเหรอ ไม่กินนะ
ทุกคนจะบอกว่าคือเกี๊ยวแบบนี่คือเกี๊ยวแบบ
กุ้งเป็นกุ้ง
เต็มปากเต็มคำอ่ะเธอ
อันนี้คือเกี๊ยวอะไรอ่ะคือวุฒิอาทิตย์สอนนางไหล
เด้งดึงเวอร์ ข้าวสุดอร่อย
อย่าพูดแม่นี้ อย่าพูดอย่างนี้เหรอ
เนื้อแน่นมาก บะหมี่เนื้อแดงต้มยำนะคะแบบอ่ะ จึง มึงดูเนื้อสิ
มาจุดจ้า ตอนนี้คือยุบ
โอ้โหแอน
มึงมันอิ่มไง
เพื่อนเลอแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอิ่มเหรอแน่นไปหมดเหรอ
มึงอร่อยถูกต้อง
ไม่จะบอกว่าอันนี้คือเกี๊ยวซ่านะคะตอนแรกสั่งเป็นเกี๊ยวซ่าเนื้อนะคะแต่ว่าแบบเขาบอกเนื้อหมดก็เลยต้องเป็นเกี๊ยวซ่าไก่ด้วยความที่แบบหิวเนาะ
ตอนนี้ inbox ขึ้นมาบอกว่าสร้อยแม่สวยมาก อยาก inbox ขึ้นมาแล้วเอาไงอ่ะ
เขาบอกเอาลูกประคำมา
ไม่ได้ป่ะ
นี่นะเอ้ยชิมให้ด้วย
โฟกัสคิวซ่าก่อน
เดี๋ยวฟัง
เอาชิ้นนึงก่อนแล้วกัน กลัวกินไม่หมดอ่ะ
ต้องญี่ปุ่นว่าเกาหลี
ญี่ปุ่น
โอเค
คำเดียวเลยเหรอไม่หนูกลัว
คำเดียวไม่ใช่อันนี้คำ กินไปแบบนั้นเลยมึงแบบใหม่
สุกมันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
โอ้กว่าจะได้เด็กโอ้
นี่นะคะ
สักที
นี่นะคะนันเจจายา
เหรอ
อร่อยไหมอร่อยไหม ไหนสิ
อ๋อมีตามอร่อยอ่ะ
สมคำไหมสมคำไหม
อร่อยอ่ะ
โอเค
ฟูอเด็กกาเกาะ
อีก
อร่อยนะ
อีกหนึ่ง
หนึ่งกระทะ
ลอง
อันนั้นมาแกเรากินอิ่มกันแล้วนะคะทุกคนกำลังจะไปจตุจักรกันนะคะไปหาเสื้อผ้ากันใส่เล่นๆนะคะชิปปะ
ดู ตัก ถูกต้องสุชาติ
ว้าย เดินถามพี่สุชาติมาวันนี้ พี่ว่าพี่ปาจะไปไหนอ่ะ
ไปจตุจักรต่อ
อ๋ออย่าเปิด GPS
เอรัตทีวีมึงหน่อย
แต่ว่า คืมนะ คืมนะบอกแล้วแอนอย่าแต่งหน้า
เดี๋ยวฝนตก
ใส่เหมือนแม่เด็กเลยอ่ะ
ไม่มึงต้องบอกว่า เอาแม่เด็กมาใช้หรอ
มึงอันนี้เขตบางรักเบอร์
เออบางรัก
บางรักก็ฝั่งนู้นไง
เออต้องไปบางรักได้
ถามพี่
รัก
2,000 years later.
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่จตุจักรแล้วนะคะอยู่กับเพื่อนสาวนะคะแต่ว่าเพื่อนสาวปวดขี้นะคะต้องเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
หญิง
แล้วบอกแม่แล้วว่าอย่าแต่งหน้า
ไม่แต่ง ไม่ได้แต่งมึงลองไอ้ตู่กันแดด
แล้วกินเยอะก็จะขี้เยอะแบบนี้นะเมื่อกี้ มึงกินแบบน้ำหอมปรับอากาศยังเข้าแบบติดจมูกเลยอ่ะ
เข้าไปเทสล่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ได้กลิ่นนะ
กินมา แซ่
ซ้ำ กลิ่นแบบความเปรี้ยวแบบความหวานกรุบหนึ่งนะคะ
พอลาด แต่ปะอะไรแล้วนะ
หน้าน้องไหลอีกแล้วว่ะ
มึง ไม่มีส่วน
โอ้ยแล้วแต่งหน้า
ร้านลือไอ้ตู้น้ำเหลืองไง ได้เลยแต่
คือจะบอกว่าตอนนี้แวะทุกร้านแล้วนะคะน่ารักทุกร้านอุ้ยน่ารักแม่น่ารักจริงน่ารักจริงไม่จบ
ไหน
ไม่จบนะคะ
หนึ่งไม่พูดเยอะอันนี้ถ้าชอบก็คือหนึ่งเลย
เอ้ยเหลืออันนี้ดีกว่า
หวาน H&M เลยนะอันนี้ H&M เลย หวานมากน่ารักมาก
ตอนแหล
แอนตัวนี้น่ารักมาก
สีเนี่ยไม่มีสีเนี่ย
เสื้อหมี
หมา
คนใส่หมา ได้มาก
มึงแหนม
ได้มาก
แหนม
เอาอะไรมาแหนมแอน
มึงกับ
คือเสื้อไม่ได้เล็กค่ะ
มึงใหญ่
<laughs> แรงมาก แรงมากค่ะแม่ แวร์ฉันเอาตัวนี้ตัวหนึ่งด้วยโอเคล่าสุดกระเทยลำไยเวอร์นะคะกระเทยแบบความลำไยเอยใด คือโชว์สีม่วงกับสีนี้มึงจะโชว์เพื่อสรุปเอาสีนี้ดอก
นี่ไอ้ดาดอยได้
คือเคยเป็นปะเวลาเพื่อนจะซื้อเสื้อ
จริงเหรอ
แล้วแบบเพื่อนจะซื้อเสื้อไม่ได้ก็ชงเก่งอันนั้นก็ชงอยู่ได้บอกเอาไปเลยได้ได้ได้
ได้ จะเอาไหมเนี่ย จ้า
แต่เจ้าตัวนี้คือแบบ
เอา
ได้อยู่ หุยเจอเพื่อนสาวอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเดินที่
สาวตัวสาวนะคะ
ใช่เลยจะบอกว่าจตุจักรมีของเยอะแยะมากมายให้เราแบบ
ไม่เลือกแบบ เจอเลย
เจอเลย
ว้าวจังว้าว
ไหนอ่ะ
วันนี้โอกาสดีมากได้เจอพี่ใหม่ Power Puff Gay นะคะ แม่นบอรอเรน ว้า เหมือนมาก
พี่สาวระวังรถค่ะ
สายฟ้าพายุมุนินมุตากัสลังส้มผิดชิโนแวคชิโนฟาร์มจ้ะ นะคะพี่สาว พี่สาวได้อะไรบ้างอ่ะวันนี้
เสื้อเอวลอย
ว้ายเอาดีๆ
จริงๆ
จึ้งไหม
จึง
อุ้ย
เสื้อเอวลอยเพราะว่างานนี้เราต้องมา Real Size Beauty ต้อง
แบบใหม่
มาแบบใหม่แบบสามไทยเล็บเจล
ฟิวข้ามถนนเหมือนสาวออฟฟิศสาวเกาหลี รับบทเป็นเล็บเจลไง แบบสับแบบจึ้ง น่าทุกคนนะ น่ารักมากเหมือนเจนนี่เลย
ตอนนั้น
แม่ยังไงกระโปรงเราอ่ะแม่
หาไม่เจอเลยจะร้องไห้แล้วนะ
แต่ไหลแล้วนะแต่ไหลแล้วนะ ยังไงอ่ะแม่ หวานนะใส่กระโปรงแล้วหวานเลย ดูงาน feminine มากแล้วหญิงเอากระโปรงเบอร์22
เอลสาว
เออ
อะไร
ไม่มีนะหญิง
อะไร 35 36 38 40
<laughs> เอว20รองเท้าเบอร์1พี่สาวไม่ไหวแล้วหรอ
ไม่ไหวแล้วว่าเพื่อนหากระโปรงแล้วเพื่อนไซส์ S
โอ้ <laughs>
ไปแบบ
เต็มกระเป๋าแล้วอ่ะทุกคน ล่าสุดแบบว่าพ่อค้าแบบแยกกระโปรงไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ให้ต่างหาก
มาเพื่อเรา
โอ้
นะฮะ
ยิ่ง งานลุลาเลยแม่ นี่แม่ลุลาเลย
ลุลาไม่ไหวนะ
เออตัว นี่ตัวนี้ลุลาเลยจ้ะ
ลุลาไม่ไหวนะ เน้นสีเรียบ
เอาอะไรมาเรียบอ่ะนี่งานลุลา
มึง
ลุลาอุลา แม่ทำอะไรอ่ะแม่
ซับหน้ามึงไม่ไหวแล้ว
งานไหลเหรอ
งานเยอะอย่างมาป่าแล้ว
ไหนอะแม่ ว้า งานสาวออฟฟิศ หวาน
มึงน่ารัก
น่ารัก
มึงกูไม่สนเลยนะเรื่องเนี้ย ได้แม่
นะหวานแม่
กูดูเดียวเลย
จริง จริงแม่หวานมากหวานจึ้ง
ชาไทยเล็บเจล
ใช่น้ำปลาหวานเลยอ่ะแม่
เออโค้ดหนึ่ง
ทราบหายแล้วสิ
หวานมากไหม
หวานมากลูกแท้เล็บเจล แบบไม่มีสน
ไม่มีโสด
พี่เนท
<laughs> พี่เนท คือให้จิ้มเลยนะคะว่าคนไหนรุก ดูออกเลย จิ้มเลย
วางอยู่ตรงนี้
แม่เหนื่อยมากอ่ะได้แบบของเต็มกระเป๋ามาก ก็คือเซตนี้คือเราจะไป fitting จะกลับไป fitting แล้วก็เจอเลยงานแบบ MU เนาะไม่ก็งานคาเฟ่ตามได้ในโพสนะคะใน story ใน อะไรใดๆของหนูนะคะ คือใจจริงว่าจะปิดคลิปแล้วนะคะแต่ว่ายังปิดไม่ได้ค่ะก็เธอจะไปกิน ข้าวนะคะไปหาร้านโรตีร้านน้ำชานะคะ
ดีใจมาก
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านน้ำชานะนี่คือเป็นครั้งแรกที่มานั่งน้ำชาแบบนี้เนาะ
ไม่มีฟิลเตอร์เลยอีดอก
ไม่อันนี้ คือแบบ
First time นะคะ
ใช่คือ move จากจตุจักรเมื่อกี้ก็คือมาร้านน้ำชาแล้วนะ
ใช่เลย
เพราะปกติพี่นั้นเข้าแต่เพลินจิตเนาะ ชอบ
ว้าว
ว้า ว
ป้าป่ายะหยา
ไม่หย่านะ
1 2
แต่
8
ทุกคนวันนี้เหนื่อยมากแบบเหนื่อยแบบสุดฤทธิ์เลยทุกคนจริงมันไปหลายที่มากแล้วมาเจอเพื่อนสาวอีกแล้วเพื่อนสาวก็ชวนมานั่งกินอะไรอีกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากขอกดไลค์
กดแชร์อย่าลืม
อะไร
ไม่
กดไลค์ตะไคร้
subscribe ไปช่อง
MALI BUU
แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย I love you I love you ด้วย
I love you.